มาดูกันครับว่า X-Max คันนี้เสียงเครื่องยนต์ที่ดังขึ้นมาแล้วก็อาการดับวูบไปที่ลูกค้าแจ้งนะครับสตาร์ทติดใหม่ได้ แล้วก็หลังจากมันวูบดับไปนะครับ มันมีเสียงเครื่องยนต์ดังเพิ่มขึ้นมา ก็เช็คน้ำมันเครื่องก่อนก็แล้วกันนะครับ ว่าน้ำมันเครื่องแห้งไหมเพราะว่าจากประสบการณ์การที่วูบไปมันเข้าลักษณะของลูกเบรกแล้วก็ทำให้ลูกหนืดฝืดพอหนืดฝืดก็ดับนะครับ อาจจะน้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพน้ำมันเครื่องขาด แล้วพอมันมีรอยแล้วมันได้เบรกแล้วมันจะมีเสียงนะครับ คืออันนี้เล่าถึงประสบการณ์นะครับ ในรุ่นอื่นๆ พวกเวฟพวกรถเล็กๆทั่วไป แต่สำหรับรถใหญ่นี่เป็นสกูตเตอร์ใหญ่ ก็มันก็ไม่หนีกันหรอกในความคิดผมนะ มันก็คือเครื่องยนต์เหมือนกันแค่มันใหญ่ขึ้น ก็ในแนวทางนะครับ ผมก็จะแยกระหว่างเสียงเครื่องยนต์กับเสียงชุดข้าง เดี๋ยวผมจะถอดชุดอาร์มหน้าชุดสายพานอะไรออก แล้วก็ติดเครื่องฟังเสียงอีกทีหนึ่งถ้าเสียงมันหายแสดงว่ามันดังชุดข้าง แต่ถ้าเสียงมันยังเหมือนเดิมแสดงว่ามันดังในเครื่องนะครับ แต่ก่อนที่จะถอดนะครับ ผมขอเช็ค basic ก่อนนะครับ คือน้ำมันเครื่องก่อน ก็ ด้านขวาเนี่ยมันจะมีตาแมวนะครับ เราเรียกกันว่าตาแมวนั่นแหละ เพื่อไว้ดูนะครับเนี่ย แล้วก็บอกปริมาณน้ำมันชัดเจนนะครับ 1,500 ซีซีหรือลิตรครึ่งนะครับ ก็ ตอนนี้ผมถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดน็อตถ่ายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดจุกเติมเรียบร้อย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงที่ดังและที่รถมันดับไปมาจากน้ำมันเครื่องแห้งไหมนะ แล้วก็มาจากชุดข้างหรือเปล่า หน้าไมล์คันนี้ 20,000 กว่าโลเองนะครับ รถ 20,000 กว่าโลเอง ปริมาณที่ระบุไว้ 1.5 ลิตรนะครับ คุณดูนะครับ มันแค่เคลือบถาดคำว่าเคลือบถาดคือยังไงเดีย มันไม่ได้สูงขึ้นมา มันไม่ได้สูงขึ้นมานะครับ เนี่ยคุณดู มันแค่เปื้อนถาดเฉยๆนะครับ เนี่ยเปื้อนถาดเฉยๆอ่ะ มารวมนะครับ อ่ะอยู่แค่นี้ก็น่าจะประมาณขวดน้ำมันเฟืองท้ายหนึ่งอาจจะ100ถึง150 ซีซีประมาณนี้นะครับเนี่ยเอากลับไปก็เหมือนเดิม ก็เดี๋ยวเสนอลูกค้านะครับ ผมว่าไม่ใช่ชุดข้างละถ้าน้ำมันเครื่องเหลือ เท่านี้นะ ผมมองว่ามันดังมาจากเครื่องนะครับ แล้วก็อาการดับเนี่ย ผมมองว่าลูกเบรกเพราะลูกค้าขี่แช่ยาวนะครับ110 120ระยะยาวนะครับ ผมถามก่อนว่า ก่อนจะดับเป็นอาการยังไงเขาก็บอกมันหนืดไปนะครับหนึ่งรอบเขาก็สตาร์ทติดได้ทันที แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็เหมือนเดิมความเร็วประมาณเดิมนะครับ แล้วก็ขี่มาหาผมนี่แหละ ปริมาณ 1,500เขาบอกว่าเขาเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เข้าศูนย์ตลอดเนี่ย ต่อให้รถกินน้ำมันเครื่อง ก็น่าจะเหลือสักลิตรนึงนะครับ ลิตรนึงหรือ1,000 ซีซีมันน่าจะเหลือ อันนี้มันผมให้ไม่ถึง ไม่เกินนะ150 ซีซีแค่นั้นนะครับ ก็ติดตามกันต่อว่าลูกค้าเขาจะให้รื้อด้านในไหมอะไรยังไงนะครับ